สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการข่าวประชาสัมพันธ์โดยวส934อุทัยธานีนะครับสามารถติดตามรับฟังได้ทาง FM 88.75 MHz AM 1512 kHz วิทยุออนไลน์ www.rbs934.org นะครับแล้วก็เพจ Facebook Live วส.934 อุทัยธานี ติดตามก็ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ในช่วงเวลา 8:20 น.ถึง 8:30 น.โดยมีผมสิบเอกธีรเดชมีทองเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่ตรงนี้ จะพาท่านฟังไปติดตามข่าวสารภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและก็หน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันนะครับกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่12สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลจิตอาสา 904 และกำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมกับส่วนราชการหน่วยงานทหารตำรวจสถานศึกษาและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโดยการปรับปรุงภูมิทัศน์และปล่อยพันธุ์ปลากินพืชลงในอ่างเก็บน้ำเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 โดยมีนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานในพิธีณอ่างเก็บน้ำพระปรงตำบลทุ่งกุ่มอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วไปต่อกันด้วยที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตลงพื้นที่ตรวจกำกับดูแลให้คำแนะนำกลุ่มส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อนทพ.มีสมาชิกจำนวน7รายตามที่ได้รับโครงการและช่วยเหลือประชาชนประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อสร้างความยั่งยืนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงสังคมมีความเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตนเองและเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ชุมชนใกล้เคียงตามนโยบายหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาณพื้นที่บ้านใหม่สามัคคีตำบลระบำอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี